ป้าไม่ค่อยได้มาเจอน้องตีช่วงนี้ป้า ก็ต้องทำงานบ่อยหน่อย
ทำงาน นี่เห็นไหม เดี๋ยวจะพา
ก็ฝนตกกันเราก็ไม่ได้มาเจอกันน้องตีก็มีธุระบ้าง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ มาพาปลาไก่ลุยปลาผักกูดค่ะ
ดูความชันบ้านของน้องตีนะคะ
นะคะ เพราะว่ายัง
อันนี้ขายหลังบ้านน้องตี
ตีกลับมาจากแคมปิ้งนะคะ
ที่เรามาเก็บเห็ด
กันเลย
เรา
ละชวนปลาก้อยเลยค่ะมันนี้ฝนตกซ้ำ
ใหญ่ ที่บอกว่าชันๆนั่นแหละค่ะ
แต่กับสิพาเราหลังบ้านเลยค่ะ พาไปไกลเนาะ
ดูความชันของบ้านเขาค่ะ
จ้ะ
นี่คุณค่ะ
เดี๋ยวตีเอาให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ผักกูด ที่เราไม่กินเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะเพื่อจะเป็นขนแบบนี้ นะคะ ตรงนี้ก็สีตันๆแบบนี้ค่ะ สีก็จะบ่เขียวสดนะคะ มีขนเนาะ นี่ค่ะ มันจะกอมันจะใหญ่ค่ะ มันจะบ่คือกอผักกูดแบบอันนี้นะคะกอมันจะใหญ่เป็นกลมๆนะคะ นี่เนาะเอาให้เบิ่งชัดๆนะจ๊ะ นี่ รูดมันก็สิรูดบ่ค่อยออก มันสิเกินมาแบบจังสี่ค่ะ มันก็สิเป็นขนเลย เนาะ ป่ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเก็บผักกูดที่กินได้ก่อนค่ะ ผักกูดหลังบ้านตีจ้ะ นี่ อันนี้มันกำลังออกไม่กี่ปีแล้วนี่ มันมี เงาหน่อยน้ำจ้ะนี่ เขาก็สิเก็บไว้เพิ่นใหญ่นะคะ เดี๋ยวเขาก็สิ
เนี่ยนะ
จ้ะ
คือผอมใช่ปะ
เอ้ยเขากำลังขึ้นอ่ะป้า
นี่ไง
เพราะยังแบบ ยังไม่อวบมากอะไรเงี้ยจ้ะ
เหรอ นู่นนะป้าเห็นมันยาวแล้วเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
แต่ว่าหนูชอบแบบนี้นะ
เอาแล้วนี่เป็นขนนี่ใช่ไหมเนี่ย
อันนั้นแหละ
ใช่เหรอ
ไหน
เป็นขนได้ละ
อันนั้นไม่ใช่
อันนี้นะ
จ้ะอันนั้นแหละเนี่ยผัดไฟแดงอร่อยเลยแบบเนี้ย ต้นมันกำลังเล็กๆเนี่ย
นี่ค่ะ
กันนอกกันแนกอุ้ยสวยเนาะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ แบบนี้ก็สวยแบบนี้ก็อร่อย ต้นอาจจะไม่อวบแต่ว่ามันจะเข้าน้ำเข้าเนื้อดีป่ะ ผัดไฟแดง
นี่แหละวันนี้ทำกินเลยมะ
ได้
อุ้ยจะมีไข่ปะล่ะ
เออหนูไม่มีไข่
อ๋อ
ไข่อยู่แคมปิ้งนู่น มันทัดไม่เดินเข้าโอ้ย สวยพี่น้อง สวยเนาะ
นี่ค่ะ
เปาะเลย
อุ้ยเปาะๆเลยค่ะ
ใช่มันฝนตกด้วย
อุ้ยอ่อน
วันนี้มันฝนตกด้วยป่ะ ฟังเสียงเปาะเลยนะคะ
อ้อๆเลย เปาะ อุ้ยอ่อนคัก
เปาะเปาะปะไก่บอก
เพราะว่าเป้าชอบไอ้ดอกเล็กๆอย่างนี้แหละ
ใช่หนูก็ชอบแบบนี้แหละ
เวลาผัดน้ำมันหอยมันไอ้นี่ดีนะ
มันเข้าเนื้อป่ะ มันเข้าเนื้อดี
อ้อๆเลย
เอาเลยเนาะ อันนี้มันเพิ่งจะมาขึ้นประมาณ
เต็มเลยนี่
4-5 ปีนี่เองตรงเนี้ย
มุดสิคะ
เพราะเมื่อก่อนมัน
กลัวที่ไหนล่ะ
ไม่มีนะเนี่ย ตรงเนี้ย เมื่อก่อนมันไม่มีค่ะ มันเพิ่งจะมาออกไม่กี่ปีนี่เอง โอ้ย นี่ค่ะที่ชอบ ส่วนป้าก้อยเลยจ้ะ ชวนป้าก้อยมาเลย
จะลงมาหากันหลายวันละ
ใช่
ก็ไม่ได้ลงสักที
แล้วหนูก็ไปแคมปิ้งต่อ
เขาไปมีเวลา ไปแคมปิ้งไป ลืมป้าเลย
ป้าก้อยก็ทำคลิปเอ้ยก็ทำงาน
เขาจะไปหาทำคลิปไกลๆนี่ค่ะอ่อนอ่อนอ่อนคัก
นี่ค่ะเดี๋ยวซุปนี้เอาไว้ค่ะเก็บมือรุ่นน้ำจ้ะไอ้ตรงที่มันหัวเล็กๆเพราะเราจะ
โอ้มันอ่อนอ่ะ
ต้องเก็บอ้อมแอมอยู่แถวนี้แหละ เพราะว่าอะไรเพราะมันอยู่ใกล้บ้าน <laughs> ที่สุด
นี่ค่ะหลังบ้านป้าเนี่ยขึ้นไปดูมันใส่ยาบื้นแล้วมั้ง
ยาวแล้วหนูว่านะ
มันจะใช่ผักกูดวะล่ะ
แมน
งั้นที่ล่ะ
แมน หรือว่ามันจะเป็นแบบที่แบบมันกินไม่ได้วะ
หรือมันจะเป็นแบบไอ้
เออ
ฝาแฝดผักกูดอ่ะ
น่าจะใช่นะ หนูคิดว่า <laughs> เขายืนมองเรา
มองอะไร
เราทำอะไร ฮะ เราทำอะไรกันคะวะ
โอ้ยตะมุตะมิ
นะกำลังมันๆนะ
นี่ค่ะ
โอ้ยตรงนี้สวย คนแก่ไม่รู้ว่าเราทำอะไรกัน ตรงนี้สวยจ้ะ เขาจะเอาไป
โอ้ยบนเต็มเลย
จ้ะ มันจะมีผักกูดที่วาราบิด้วยนะ
ฮะ
ผักกูดวาราบิที่เราไม่กินอ่ะ
นี่อันนี้
อู้สวยยาวนะตรงนั้นน่ะ
นี่เดี๋ยวขายกัน
เก็บปะเก็บไปเลย นานๆมาเจอกันอย่าเหยียบนั่นนี่ข้างดากนี่เอ้ย
นี่ ป้าก้อยชอบยาวๆอย่างนี้เราผัดน้ำมันหอยอร่อย
นี่ป้านี่ เนี่ย หนูก็จะเหยียบไหม
จะปีนขึ้นไปเอ้า
นี่มันจะมองไม่เห็น
แก่แล้วตาว่าไม่เห็นเนี่ย โอ้โหใครไม่ชอบ ยาวๆนะป้าชอบยาวๆนะ
นี่แหละหนูนี่แหละ ขนาดนี้ไซส์นี่โอเคอยู่ถ้ายาวกว่านี้หนูก็ไม่ชอบเท่าไหร่
ป้าชอบยาวๆเวลาผัดน้ำมันหอยมัน เนี่ย
ประมาณนี้ไซส์นี้โอเคแซ่บอยู่
แต่อีตอนนี้หน้ามันจะทิ่มนะคะเนี่ยเหมือนนึกถึงตอนที่น้องตีพาขึ้นเขาอะ
นั่น
พาขึ้นหน้าผาเลยไม่ได้ขึ้นธรรมดาค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ปีนหน้าผาเลย
อันนี้ก็ปีนเหมือนกัน
อันนี้ก็ยังเหมือนหน้าผาเหมือนกันเลย
อันนี้อร่อยนะผัดเนี่ยกำลังเล็กๆหนูชอบเลย มันไม่ต้องยาวมากก็ได้เออไม่ใช่ต้องไม่ต้องอวบมากก็ได้ เดี๋ยวพาไปเก็บตรงซี่กับแฮมแหละ ตรงนั้นอวบๆเลย
เดี๋ยววันไหนนะเดี๋ยวกันนะ โอ้ยมาป้าต้องขึ้นตรงนี้แล้วอึ๊บ
จับดีๆนะ
โอ้ย
โอ้จับดีๆ ข้างล่างก็มีนะป้านู่นตรงนู้นน่ะ
ไม่ทันค่ะ ก็นัดกันไว้ว่าเดี๋ยววันพุธเหรอมันพุธหรือวันพฤหัสนะ
โอ้ข้างหน้านู่น พูด
วันพุธเดี๋ยวเราจะ ยาวๆนี่เป็นข้าวสั้น
เออไปด้วยกันได้ หนุนแต่ว่ามัน
กรอบ
ยังกอแบบเพราะใหญ่ค่ะคนไหนค่ะเพราะว่าอย่างตี เพราะว่าตรงนี้มันเพิ่งจะขึ้น ประมาณ 4-5 ปีเนี่ยจ้ะ นี่หัวมันยังหน่อยอยู่ถ้าเงาเพิ่นใหญ่นะคะมันจะใหญ่เลยได้ค่ะ เดี๋ยวตีถ่ายให้เบิ่งเนาะ อันนั้นล้างบ้านตีจ้ะ ยางมานี่กะ ยางมาได้ แบบสบายเลย
เป็นครั้งแรกของป้า
ทำกับข้าวแบบ
ปลูกนะคะ
ตั้ง กระทะไว้วิ่งมาเก็บเลยก็ได้จ้ะ
คุณไม่เป็นนิดนึงเนี่ย
ตีก็คิดอยู่ว่ามันจะยาว ยาวจริงๆด้วย ชอบมากขนาดนี้ตีรอบนั้นที่พาพี่ว่าไปเก็บน่ะ ตีเอาให้เพิ่นกลับบ้านไปหมดเลยจ้ะ แต่บางบ้านน่ะตีไปแคมปิ้งน่ะตีเห็น ทางบ้านเพิ่นก็มีจ้ะแต่สงสัยเพิ่นบ่ฮู้เนาะเพิ่นบ่ฮู้ว่ามันกินได้นะคะเพิ่นก็เลยมาเก็บนำเนาะ อะไรอะป้า เดินดีๆตรงนี้ก็เยอะแล้วนี่ไม่ต้องปีนขึ้นไปหรอก มันเลย ให้ FC ดูเสียงฟังเสียงไม่ใช่ดูเสียง ฟังเสียง
ถ้าปล่อยแค่อันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้มีพิษค่ะอันนี้เราไม่กินนะคะ ผักกูดมีขนเราไม่กินค่ะ
<laughs> อย่างอื่นมีคนกินไหม
อย่างอื่นมีขนก็เป็นบางชนิดนะคะ นี่ค่ะ ต้องให้ไปมุดน่ะ
ฮะตะมุตะมิเลยเนี่ย อ้วก
อยู่ใกล้บ้านน้องตีนี่เอง
จ้ะเดี๋ยวหนูเวลาหนูอยากกินหนูก็ วิ่งเลย
นี่ค่ะ
วิ่งปุ๊บปุ๊บเลยป้า
เขาไปต้มมาใส่มาม่าก็อร่อยนะ
ใช่อุ้ยป้าวันหลังเราทำอันนี้กันกินดีกว่า
อะไรเอ่ย
ราดหน้าราดหน้า
ถ้าหน้าขับปูดนะ
ใช่ แซ่บ มันก็แซ่บเหมือนกัน หรือว่าจะทำวันนี้ก็ได้นะ แล้วไม่มีเต้าเจี้ยว
เจี้ยวบ้านป้ามี
บ้านหนูไม่มี เมื่อเช้าเห็นกระต่ายวิ่งจุ๊บๆเลย
นะ
กระต่ายลงมาบ้านหนู หนูนั่งทำ หน้าคอมอยู่เห็น นางวิ่งปุ๊บๆเลย เห็นหน่อยสิค่ะพัด ไฟแดง
นี่ค่ะ
อร่อยมาก
คนนึงชอบยาวอีกคนชอบสั้นโอ้ยดูดิเพื่อน
ถ้ายาวแบบนี้หนูก็เอาอยู่
ปึ๊บทีเดียวเลย
ถ้ายาวแบบยาวคักๆน่ะหนูก็ไม่เอาเด้อ
นี่ค่ะป้าชอบตรงนี้
ยาวเล็กๆแบบนี้
ว่าเราก็กินยาวๆกันดีล่ะ
ใช่แต่ว่า ถ้าให้เอาไปยำอ่ะหนูว่าอันเล็กๆอร่อยกว่า แต่ว่าหนูก็ชอบเล็กเลย
มุด โอ้หัวสบายโอ้โหเซฟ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 โอ้โหตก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 
ตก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  ระวัง เจ้าเลื่อน หนูเลื่อนไม่เท่าไหร่นะหนูตัวเล็ก พูดแล้วเพื่อน ตัวเล็กเพื่อนว่า
ระวังเลย
จะได้เต็มตะกร้าอีกแล้ว ปีนั้นหนูมาเจอตรงนี้แหละหนูดีใจมากเลย
เกือบตกเขาเลย
จริงนะ
หมุนนะมันกี้มันหมุนไง
อันนี้กิน
เดี๋ยวต้อง save ร่างกายให้ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำงานไม่ได้
เราเก็บกินแค่ครั้งสองครั้ง ไอ้ตะกร้าเนี้ย เนาะ อะไรอ่ะ
มีคนมา
<laughs> หันหลังอย่างเดียว ใช่ไหม หันหลังอย่างเดียวนะหนูอ่ะ
โอ้เขาทักเหรอ
กลัวเขาถาม
เขาถาม
นะ กลัวเขาถามเธอทำอะไร เธอทำอะไรกัน
นี่ค่ะ
เดินเดินหนีก่อนหนู ไม่ชอบ
นี่สิคะ
รู้ข้างบนน่ะ
ออกค่ะ
ยาวแล้ว
ออกตรงนี้ค่ะ ออกตรงนะคะ
<laughs>
ปีนี้ไม่ได้เก็บไปให้ลิลลี่เลยเหรอ
ฮะ
ปีนี้ไม่ได้เก็บให้ลิลลี่อันนี้กินไม่ได้นะคะเนี่ย
ไม่ได้เก็บเลยตัวเองยังไม่ได้เก็บเยอะเลย เก็บหน่อยหนึ่ง
แต่อันนี้กินได้ค่ะมันจะอยู่คู่กันนะคะ
อ่ะ
ถ้าจะกินก็ต้องควรระวังนิดนึงศึกษาหน่อยนะคะเพราะว่าผักป่า
อืม เขายืนมอง
บางผักมันก็จะมีพิษ
เขายืนมองเรา
กินอาจจะท้องเสียได้นะคะ
เขาคิดว่าเราทำอะไรกัน เนาะ เราจะไปเก็บห้องโน้ต
นี่ค่ะ อันนี้ เอามุดเข้ามามันต้องมุดตลอดเลยนะป้าเนี่ย
ไม่ว่าจะเก็บเห็ดเก็บอะไรก็มุดใช่ไหม
มุดตลอดเลยค่ะ
โอ้ตรงนี้ยาวสวย
มุดแล้วชันเลยเดี๋ยวตอนลงต้องสไลด์ลงแน่ๆเลย้
โอ้ ตัวนั นบอกกินได้จ้ะพี่น้องเดี๋ยวเอาให้ดูเนาะ
นี่
อันนี้ในผักกูดวาลาบิ กำลังออกนี่ เล็ก
ผักกูดหรือยังนะ
ๆวาลาบิ โอ้ย ทำไมเขาชอบยืนมองอะ
เขาสงสัยไงก็เหมือนเรานั่นแหละเขาสงสัยว่าเขาทำอะไรกันนะ
ทำอยู่แต่ว่าเราก็ไม่ได้มองเขาได้
เราก็ไม่ต้องไปมองเขา แต่ไว้ลิงน้อยมัน
ดูสิ
ปีนเขาเก่งค่ะ
เดี๋ยวหนูให้ดูเนาะ อันนี้ที่เราไม่กินนะคะนี่ มันจะเป็นคนแบบนี้ อันนี้เราไม่กิน มันจะมีหลายสายพันธุ์จ้ะ หลายสายพันธุ์เห็นไหม นี่ค่ะอันนี้เราไม่กิน จะมีหลายสายพันธุ์มาก งามพร้อมจ้ะ อันนี้กินได้ อันนี้สายพันธุ์นี้ก็สายพันธุ์นี้ คนละอย่างเลยจ้ะ
โอ้โอ้หายเงือบ
อันนี้
เฮ้ยจะหงายเงือบอยู่เลยวันนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ
ไปเราเดินลงละ
พอละมั้งหรือยัง
พอแล้ว
แค่นี้พอกินแล้วเนาะนี่เพื่อนๆแป๊บเดียวเอง
โอ้ยลื่น จ้ะ
อู้จานเบ้อเร่อเลยเนี่ยจานบักใหญ่เลย
ใช่ อยากแล้วก็เดินมา
วันนี้เรากิน ผักกูดกับอะไรนะ
ก็อยากกินผัดแดงผัดไฟแดงเหรอ
ผัดไฟแดงเนาะ
ไป เราเดินลงทางนี้ค่ะ
ไฟแดงกันวันนี้
อันนี้ผักกูด
มันมีร้านผักกูดเหรอ
ผักกูดวาราบิที่แต่ว่าบางคนเขาเจ้ากินนะคะทาง เกาหลีทาง ญี่ปุ่นเขาเจ้ากินเนาะแต่ว่ามันต้องมีหูวิธีทำกินอ่ะน่าเก็บมากเลย
เออแล้วก็อย่าไปกินมัน
ใช่มันจะขมเนี่ย
อืมอืมอืม
เขาต้องรู้วิธีทำกินนะดูหนุนกำลังออกเยอะเลยหนุนเห็นปะ
อืม อืม
ปกติ
แล้วอีกหน่อยเดี๋ยวมันก็จะรกแล้วคราวเนี้ย
มันก็ เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม เนี่ย นี่ตรงนี้มันก็จะรกแล้ว
อืม
มืด
พอมันขึ้นเยอะแล้วคราวนี้มันจะรกละเดินลำบากแล้วป่าตอนนี้ยังเดินได้อยู่ค่ะ
ใช่ดูสิเล็กๆนี่
ป้าชอบตอนที่หิมะมันไปแล้ว
หัวเนี่ยน้อยนี่จะเป็นเพิ่ง
ป่ามันโล่งๆดี
อันนี้เป็นพึ่งคืนด้วยจ้ะ เนี่ยเป็นพึ่งคืน
ถ่ายดักเจ้าด้วยล่ะ
ประ มาณปีหนึ่งนี่แหละนู่นน่ะบาราบิ
พระเจ้าถ่ายดักเจ้าด้วยล่ะ
ถ่ายให้ยัง ฮะ
พระเจ้ามันย่อดากใส่ค่อยอ่ะ
เอา ปะเราเดินลง เดินดีๆนะป้านะ เจ้าจะเอาผักบุ้งไหมล่ะ
ไปเด็ดสักหน่อยก็ได้
ปะ
เดี๋ยวเราไปทำอะไรกินนะวันนี้ทำอะไรกินได้
ทำแกงเทโพแทงอะไรก็ได้
นี่หนูเดินใช่ไหม
โอ้เห็ดสมอง นี่จ้ะถ้าเจ้าเก็บกินอ่ะ แต่ว่าตีบอกกินนะจ๊ะ กำลังออกเลยเห็ดสมองใหญ่ๆนู่นดอกนึง
ไหน
สองดอก เยอะอยู่นะ
อุ้ย
นี่ดอกนึง
นี่สีสวยด้วยเห็ดสมอง
ใช่มันต้องมีอีกแน่เลยหนูว่านี่
นี่ค่ะเห็ดสมองนะคะ
แต่ว่าเราไม่กินนะ
แต่น้องตีบอกว่าเราไม่กินกันเพราะว่า
ใช่ เราไม่รู้วิธีทำ
น้องตีไม่รู้วิธีทำเราก็เลย เชื่ออาจารย์ใหญ่ค่ะนี่
เนี่ยดอกนี้ดอกนี้ ดอกเห็ดมาเร็ว
เดี๋ยวป้าถ่ายก่อน
อ๋อ โอ้หนูว่าต้องมีแถวนี้แหละเดี๋ยวเดิน เห็ดมาเร็วเก็บแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายแล้ว เก็บเลย
เดี๋ยวนะ
อร่อยมากเมื่อวานอ่ะอ๋อเอาไปผัดเนยเอ้ยไม่ใช่ทอดเนยแล้วหนูทอดให้เจ้าชิม
จริงเลย
แซ่บมาก นี่ค่ะเก็บเลย ป้าก้อยบอกว่า จะนี่
เก็บเลยค่ะนี่
โอ้นี่เห็นไหมรากมันใหญ่ใหญ่
มีคนเก็บแล้วค่ะ
ปะเราไปเราดู
อาหารมันน่าจะมีแถวนี้แหละ
เนี่ยใช่หนูดวงอีกก่อน นี่ ผักบุ้งแล้วให้ป้าก้อยเก็บด้วยตีผ้าแมว อันนี้แกงส้ม
น่ากินอันนี้แกงส้มเหรอเนี่ย
กะทิไม่ใช่แกงกะทิใส่ผักบุ้งเนาะ
อร่อยมาก
แกงกะทิใส่ผักบุ้งอร่อยมากใส่ผักกูดด้วยนะคะ ทอดไข่เจียว มี
น้ำพริกกะปิ
โอ้ยอันนี้น่ากินมากเลยกินกับน้ำพริกกะปิ
ก็กินได้
มาจากมาซิมไข่เปิงจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ แล้วก็จะขอกินข้าวกับปลาก้อยค่ะ ซิมให้ดูหน่อยนึงรสชาติจะเป็นยังไง นี่
แซ่บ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 
โอ้ยยอเลยจ้ะดู ราดไปเลย ราดเลย โอเค เดี๋ยวซิมให้กินให้ซิมให้เบิงก่อนนี่ มา
อืม
น่าจะแซ่บนะ
อร่อยมากเลย
ผักกูด กำลัง
อร่อยอ่ะ
ไซส์นี้อร่อยนะเพราะว่ามันเข้าน้ำเข้าเนื้อ
อืม
ผักบุ้งแกงกะทิอร่อยเนาะ
So good.
ผักบุ้งเนี่ยจะเอามาเฮ็ดแกงกะทิแบบนี้ก็แซ่บ
อร่อยมาก อะไรก็อร่อยหมดเลย
ไปเตรียมกินข้าว มาผักกูด ผักกูดไฟแดง ซิมให้เบิ่งจักหน่อยค่ะ
อร่อยมากเลย
อร่อยผักกูด
กรอบเนาะ
บ่ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ขอตัวไปค่ะ พบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
มาให้หน่อย